ขึ้นรถสาธารณะนะครับรถไฟฟ้า นะครับอันที่สองถ้าอยู่ในบ้านพักผ่อนแยกตนเองนะครับไม่ชวนเพื่อนมาพบปะสังสรรค์จนกว่าจะพ้นระยะกักตัวให้อยู่ห่างจากคนอื่นอย่างน้อยสองเมตรนะครับให้ใส่หน้ากากอนามัย ไม่ควรจับมือและกอดจูบกับผู้อื่นภายในบ้านนะครับ ให้ทักทายโดยการไหว้และพูดคุยกันธรรมดา แยกสิ่งของที่ใช้ร่วมกันนะครับเช่น จานข้าวช้อนส้อมแก้วน้ำนะครับ ถ้าใช้ห้องน้ำร่วมกัน อาบน้ำเสร็จหรือว่าใช้ห้องน้ำเสร็จให้ทำความสะอาดนะครับให้ห้องน้ำด้วยสบู่และแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อนะครับโดยเฉพาะที่อ่างน้ำก๊อกน้ำนะครับแล้วกดชักโครกลูกบิดตัวนี้ก็ให้ทำความสะอาดนะครับเวลาถ่ายอุจจาระเสร็จให้ปิดฝาชักโครกทุกครั้งนะครับ เสื้อผ้าเครื่องใช้ส่วนตัวที่จะต้องซักร่วมกับคนอื่นของเราเอาไปต้มประมาณหนึ่งนาทีนะครับก่อนที่จะเอาไปซักรวมนะครับล้างมือบ่อยๆนะครับไม่ควรจะไปแคะขี้มูก แคะฟันนะครับ จับต้องใบหน้าบ่อยๆก็ไม่ดีนะการขยี้ตาก็ ไม่ดีครับ ส่วนเรื่องข้อสามคือเรื่องการไอการจามและการทำลายหน้ากากอนามัยที่ปนเปื้อนน้ำมูกนะครับ ให้ไอใส่หน้ากากอนามัยนะครับหรือไอใส่แขนเสื้อตัวเองนะครับหรือถ้า ไม่ไม่ทันจริงๆก็ไอใส่เสื้อตัวเองก็ได้นะครับเปิดเสื้อออกแล้วก็ไอเข้าไปในตัวก็ได้นะครับ เอาหน้าหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วทิ้งลงถุงแดงนะครับ แล้วก็ปิดให้สนิทนะครับแต่ถ้าว่า หน้ากากอนามัยปนเปื้อนน้ำมูกน้ำลายมากนะครับอาจจะเอามาพ่นแอลกอฮอล์ ก่อนที่จะไปทิ้งนะครับหลังจากทิ้งเสร็จ เราก็ต้องล้างมือนะครับด้วยน้ำสบู่หรือว่าแอลกอฮอล์เจลนะครับแอลกอฮอล์เจลต้อง ถูอย่างน้อย จนแห้งนะครับหรือประมาณสามสิบวินะครับถ้าเป็นน้ำสบู่นะครับฟอกด้วยสบู่ประมาณยี่สิบวินาทีก็ถือว่าสะอาดแล้วครับ แล้วก็ สิ่งของภายในบ้านโต๊ะโซฟาเราสามารถที่จะเช็ดด้วยแอลกอฮอล์น้ำสบู่นะเช็ดบ่อยๆยิ่งดีครับ ครับผมครับ